ค่ะ แล้วต่อไปเราจะพาไปไหว้องค์ท้าวเวสสุวรรณนะคะ
ระหว่างทาง มีน้องวัวด้วย
วัวน้องวัวกับน้องควาย
วัวกับน้องควาย
อยุธยา อูข้าวอูน้ำมันก็ต้องมีวัวมีควาย
ใช่
ถึงแล้ว คนขายลอตเตอรี่เยอะมาก <laughs> เป็นแหล่งเลยอะ เหมือนแหล่งที่หนึ่ง พรุ่งนี้หวยออกด้วย
ใช่เหรอ
ใช่ดิ เรามา ขอพร นี่นะคะถึงแล้ว เราได้พวงมาลัยมาแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไป เราก็จะไปไหว้องค์พ่อท้าวเวสสุวรรณกัน
ส่วนเรื่องที่จะขอก็แล้วแต่นะครับว่าจะขออะไรเนาะ
แล้วแต่ เราจะขออะไร ใครที่มีเรื่องจะขอแบบว่าอันเนี้ยมาได้นะคะ
จะแยกขอนะครับจะเป็นถ้าเป็นท้าวเวสสุวรรณองค์ หน้าสีแดงนะครับท่านจะเป็นเกี่ยวกับหน้าที่การงานนะครับส่วน ฝั่งนี้จะเป็น เกี่ยวกับ ร่ำรวยเงินทองนะครับ
มา เรามาเสี่ยงโชคกัน <laughs>
หาตัวเลขก่อน ได้แล้ว ยังไม่บอกนะเลขอะไรยังไม่บอกนะ <laughs> เรายังไม่บอกนะ
ได้แล้ว อุ๊ย
เป็นไง
3ตัวเลยอะ ได้แล้ว เรา ก็ได้ตัวเลขในการเสี่ยงดวงมาแล้วนะคะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้
<laughs> เราดูกันว่าพรุ่
รอลุ้น <laughs>
งนี้เราจะมีโชคกันไหม ขอปิดไปก่อนนะคะ ขออุบไปก่อน <laughs>
เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวค่อยเปิดให้ดู
ได้ไหม